ก็สวัสดีทุกๆคนนะ วันนี้ไม่อยู่ผมทัศดี วันนี้เราจะมาพูดถึง Tech Tree ของอเมริกากันนะ โดยเรามาเริ่มจากบ้านกันก่อนเลย เมื่อเริ่มต้นเราจะมีฐาน Headquarter อยู่ ซึ่งเราจะมีทางเลือกอยู่ สอง ทาง คือการขุดบ้าน barrack หรือขุดบ้าน Weapon Support Center หลังจากนั้นเราจะต้องทำการขุดบ้าน Support Center ซึ่งจะต้องเลือกเอาว่าเราจะขุดอะไรระหว่าง Infantry Mechanized และ Air Support Center ซึ่งหลังจากที่เราขุดเสร็จ เราจะมีทางเลือกอีก สอง ทางว่าเราจะขุดบ้าน Mortar Pool หรือบ้าน Tank Depot ซึ่งในระหว่างการขุดนั้นเราสามารถ Invert Tech ได้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าบ้านแต่ละหลังนั้นจะสามารถออกอะไรกันได้บ้างนะ โดยหลังแรกเลย Headquarter สามารถทำการออก Scout หน่วยมองระยะไกลที่จะคอยเปิดแนวรบ ก่อนเริ่มสนามรบ และทหารช่าง ทหารยิงระยะประชิดที่จะคอยสร้างแนวป้องกันให้ และยังสามารถทำการขุดเต็นท์พยาบาลเพื่อรักษาทหารที่บาดเจ็บจากสนามรบ หลังที่ สอง เลย barrack สามารถทำการออกทหารราบหลักเก่งการยิงระยะกลางและประชิดอย่าง Rifleman Jeep unit ยานเกราะ scout ที่มีความรวดเร็วสูง สามารถยิงศัตรูจากระยะไกลได้ และคก อาวุธยิงพิสัยไกลที่สามารถจัดการกับแนวป้องกันศัตรูได้ หลังที่ สาม เลย Weapon Support Center สามารถทำการออกจุดสามศูนย์ ปืนกลหนักเพื่อมาป้องกันแนวหรือช่วยทหารราบในการต่อสู้ Bazooka Team หน่วยทหารราบต่อต้านรถถัง Sniper พลแม่นปืนประจำอเมริกา และ เอ็ม สาม Half Track ที่สามารถทำการอัปเกรดเป็น เอ็ม สิบหก Quad Gun ในการยิงคนหรือเครื่องบิน เอ็ม สามเจ็ดห้า ในการยิงต่อต้านยานเกราะ และ เอ็ม สาม Medical Truck เพื่อเป็นรถพยาบาลแนวหน้า และถ้าได้เลือกสร้าง Mechanized Support Center ก็สามารถทำการออก เอ็ม สามเจ็ดห้า กับ เอ็ม สิบหก Quad Gun ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งอัปเกรดเพิ่ม หลังที่ สี่ เลย Mortar Pool ก็ทำให้เราสามารถทำการออก AT Gun ได้ในการยิงต่อต้านยานเกราะ เอ็ม แปด Greyhound ยานเกราะสำหรับการต่อสู้ทหารราบที่มีความคล่องตัวสูง และ เอ็ม ยี่สิบสี่ Chaffee ในการล่ายานเกราะศัตรูที่อ่อนแอกว่า และหลังสุดท้ายเลย Tank Depot ก็จะมี เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง Sherman ม้างานของอเมริกาที่ใช้ในการทั้งบุกและการตั้งรับ เอ็ม สิบแปด Hellcat Tank Destroyer ประจำอเมริกาที่มีอำนาจในการเจาะเกราะที่สูง และ Sherman หนึ่งศูนย์ห้า ที่สามารถขยี้ทหารและศัตรูได้อย่างง่ายดาย มาดูกันที่ Support Center กันเลยจะดีกว่านะ มาเริ่มจาก Infantry Support Center กัน จะได้รับกัปตัน ทหารราบทำหน้าที่เหมือน Rifleman สามารถทำการอัปเกรดได้แก่ ทหารราบอัพปืนถูกลงและ cooldown skill เร็วขึ้น ให้ทหารวางกับระเบิดและ demo ได้ เติมคนถูกลง และเพิ่มเลือดสูงสุดให้ทหารราบ Mechanized Support Center จะเป็นศูนย์ซ่อมยานเกราะให้ สิ่งที่อัปเกรดได้แก่ปลดล็อก skill กระสุนพิเศษให้กับยานเกราะเพิ่มเกราะยิงควันได้ และเปลี่ยน Sherman เป็นรุ่น เจ็ดหก ปืนยาว และสุดท้ายเลย Air Support Center ก็ทำการปลดล็อก skill ด้านซ้าย โดยได้แก่ Recon Strafing Run และ Dive Bomb แล้วเราสามารถทำการอัปเกรดได้แก่ทำให้ Recon สามารถเปิดแผนที่ได้ ลดราคากระสุน ลด cooldown เพิ่มเครื่องบินที่จะมาทำการโจมตี และสุดท้ายเลยก็คือทหารช่างที่สามารถทำการสร้างกระสอบทราย tank trap ลวดหนามกับระเบิด Fighting Post และ แคส และนั่นคือทั้งหมดของ Tech Tree แบบอเมริกาแบบคร่าวๆนะ